ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของ น้าหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญมาฝากกันนะครับชื่อเพลงคนชอบเมานะครับ เพลงคนชอบเมาบางทีก็เรียกว่าเพลงชื่อเพลงว่ากรึ๊บนะครับกรึ๊บกรึ๊บเหล้านะครับ เพลงคนชอบเมาเนี่ยน่าจะเป็นเลกเก้นะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ลุงหนุ่ยลองเล่นเป็นแนว Blues แนวบลูนะ <coughs> เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเพื่อนๆ เกิดเป็นคนยากจนก็ช่างมัน ข้อสำคัญอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ มีเรากินนะมีคนเอาใจ เทลงไปก็โยกขึ้นทันทีเอาเกบเกระบเกลบเกลบ เรามันแพงอย่ากินมากนักเชียว สักแก้วเดียวขอให้เมาเต็มที่มีกับแก้มและมีของดีๆแมงกุดจีหรือว่าแมงอีนูนเอากึบกรึบกลึบกรึบร่ำรวยแค่ไหน มันก็ไม่สำคัญ เนื้อดำเป็นมัน หรือว่าขาวจูนพูน หายแล้วลงไป ก็บอกเอาไว้ทำบุญ ตายแล้วสิ้นสู ก็บ่ได้เอาไปนำเกิดเป็นคนยากจนก็ช่างมันพอตะวันละตกดินยามค่ำ มีเรากินมีแม่งามคำหยอกไปนำละโยแก้วไปนำหยอกไปนำละโยแก้ วไปนำ หยอกไปนำละโยกแก้วไปนำ หยอกไปนำละโยกแก้วไปนำหยอกไปนำละโยกแก้วไปนำ ครับเพื่อนๆ <laughs> เราแปลงจากเรเก้เป็น Blues เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ Blues แบบมั่วๆนะลุงก็ไม่เคยเรียนมาหรอกครับ ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดู เปลี่ยนจากคีย์ F นะ เป็นคีย์ E นะครับ แล้วก็ใส่ลูก7เข้าไปนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดู intro มันนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นเพลงแบบนี้นะครับตีคอร์ด E เข้าไปแล้วก็ลง B7 แล้วก็มาเล่น B7 ตรงนี้ ถอยออกมา ครับแล้วก็ E อีกทีหนึ่งนะครับ เกิดเป็นคนยากจนก็ช่างมัน บ่สำคัญอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ มีเรากินนะมีคนเอาใจ เทลงไปก็โยกขึ้นทันทีเอากึบกรึบกลึบกลึบ เรามันแพงอย่ากินมากนักเชียว สักแก้วเดียวก็ให้เมาเต็มที่มีกับแกล้มและมีของดีๆ แมงกุดจีหรือว่าแมงอีนูนเอากึบกระรึบกลึบกลึบต่ำรวยแค่ไหน มันก็ไม่สำคัญ เนื้อดำเป็นมัน หรือว่าขาวจูนพูน ตายแล้วลงไป บ่เอาไว้ทำบุญ ตายแล้วสิ้นสูญก็บ่ได้เอาไปนำเกิดเป็นคนละยากจนก็ช่างมัน ตะวันละตกดินยามค่ำมีเรากินละมีแม่งามคำหยอกไปนำละโยกแก้วไปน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 ำ ครับเพื่อนๆ การเล่นเพลง Blues ลุงหนุ่ยก็ <laughs> มั่วเอานะไม่เคยเรียน ชีวิตไม่เคยเรียนดนตรีนะครับ เล่นเองนะฮะ ก็ ใส่อารมณ์ไปกับมันนะมันก็เนิบเนิบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เล่นลูกเซเว่นเข้าไปนะ อย่าง E เนี่ยบางครั้งเราก็ เน้นด้วยE7 แล้วพวก B7 นะ B7 B7 B sharp B flat 7 นะพวกนี้ไหลมันออกไป แล้วก็เคาะจังหวะให้มันได้เรื่องได้ราวนะครับไหลลื่นไปมือก็คอยยกไปเรื่อยๆยกลูดยกลูดนะครับ ยกลูด ดูอีริคแคลปตันนะครับดู <laughs> แล้วก็มาประยุกต์เอานะครับ เวลาที่เรา intro นะครับเพื่อนๆดูนะกับ E เนี่ย hammer on นิ้วชี้ลงมา เกิดเป็นคนและยากจนก็ช่างมัน ข้อสำคัญอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ มีเหล้ากินนะมีคนเอาใจ เทลงไปก็โยกขึ้นทันทีเอากึบกรึบกรึบกรึบ เหล้ามันแพงอยากกินมากนักเชียว สักแก้วเดียวขอให้เมาเต็มที่ มีกับแกล้มและมีของดีๆแมงกุจีหรือว่าแมงอีนูนเอากึบกรึบกรึบกรึบร่ำรวยแค่ไหน มันก็ไม่สำคัญ เนื้อดำเป็นมัน หรือว่าขาวจูนพู ตายแล้วก็ไป เขาบอกเอาไว้ทำบุญ ตายแล้วสิ้นสู ก็บ่ได้เอาไปน เกิดเป็นคนละยากจนก็ช่างมัน พอตะวันละตกดินยามค่ำมีเหล้ากินละมีแม่งามคำบอกไปนำละโยแก้วไปนำหยอกไปนำละโยแก้วไปนำ หยอกไปนำละโยแก้วไปนำหยอกไปนำละโยแก้วไปนำหยอกไปนำละโยแก้วไปนำ ครับเพื่อนๆ <laughs> ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงหนุ่ยด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงมันฟังรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ